มาค่ะ เราจะไปต่อกับ สามพันห้าร้อย นะคะ ที่ห้องเดิมเนาะ ห้าสิบ พันห้าร้อยจะได้ไหม พันห้าร้อยก็ ห้าพัน เนาะ ห้าพัน เราไปใกล้ๆก่อน เราอย่าเพิ่งแบบ หวังไกล ลองแวะดูสักหน่อย เผื่อแบบฟุก เผื่อแบบ เออ ดอกเดียวได้อะไรเงี้ย เข้าให้ไหมก่อน อืม ไม่ได้ดันด้วย แล้วเราก็เล่นแรงไปด้วยไง เอ้ย อีกนิดนึงจะถึงแล้วเว้ย ห้าพัน มันเล่นอะไรกัน ทำไมล่ะ เมื่อกี้เท่าไหร่ สี่พันสี่ มีฟุกตัวใหญ่บ้างไหม แว่นอย่าทำพี่นะ เออ อืม แถวนี้จะไม่มีหวังเลยเหรอตัวใหญ่ๆ เออ แต่ไอ้นี้ไม่เยอะกลับมาที่ สี่พันสี่ นะคะ ห้าพัน เนี่ยไม่ถึงสักที ใส่หมด เออ นี่มันต้อง ต้องอย่างนี้สิวะเรามาเท่าไหร่ สามพันห้า สามพันห้า หกพัน เจ็ดพัน นี่เรามาแล้วเกินเท่าหนึ่งแล้วนะคะ เออ มันต้องอย่างนี้ เออ พอจะคิดในใจ แปดพัน เมื่อกี้มัน เก้าร้อยห้าสิบ แล้วไง ไม่เข้าเลยทีนี้ เวรกรรมจริงๆ ถึงไหมล่ะ เนี่ยไม่เข้าอีกแล้ว จะถึงไม่ถึงหรอกนะ เฮ้ย โอเค เมื่อกี้ก็จะ แปดพัน อยู่แล้ว ก็ไม่ถึง ก็ไป ไป ไปเรื่อย ไปเปื่อย แล้วก็หาย โอเค แต่ตัวเล็กๆก็ได้ นั่น ตัวเล็กๆมันก็ไม่เข้าให้ พูดว่าอะไร เก็บแต่ตัวเล็กๆ แต่กลับไปตีตัวใหญ่เหมือนเดิม อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ตีตัวกลางๆ ขึ้นเรียงเนี่ย เข้าแล้ว อีกสามร้อย เล่นไม่ถึงสักทีจะแปดพันแล้ว ตัวเล็กๆน่ะมีไหม ตัวเล็กๆน่ะมีไหม ไม่มีเลย โถเอ้ย สามร้อย ให้กันหน่อยได้ไหม เออ มาแถมไป อ้าว ขึ้นมาอีก มาแถมแถม แถมได้เลย ขึ้นมาแถมได้เลย ไม่ติดนะคะ ก็ในที่สุดก็ถึง แปดพัน เนาะ เจ็ดพัน เราได้ สามพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย เราได้ สี่พัน เนาะ มันขึ้นมาแถมเข้าซะหน่อย มัวแต่บ่นอยู่นี่ไง ถ้าอีกร้อยหนึ่งเราจะได้ เรามาเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย ได้ห้าพัน อีกร้อยหนึ่งเราจะได้ห้าพัน เข้า เออ โอเค ถึงแล้วนี่ได้ห้าพัน พอ พอ พอ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย